ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
ข้าแต่พระยาเวห์ ผู้ทรงเป็นแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณ ยามเช้า พระองค์ทรงสดับเสียงข้าพระองค์ ยามเช้า ข้าพระองค์เตรียมคำอธิษฐานแด่พระองค์ และเฝ้าคอยอยู่ ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ข้าพระองค์ขอสรรเสริญและขอบพระคุณที่ทรงปกป้อง ในยามที่ข้าพระองค์นอนหลับและเมื่อยามตื่น ข้าพระองค์ก็พบกับความรักมั่นคงของพระองค์ ซึ่งเป็นของใหม่ในทุกเวลาเช้า เป็นเหมือนน้ำค้างที่หล่อเลี้ยงผืนแผ่นดินให้ได้รับชีวิตและความชุ่มฉ่ำ ข้าพระองค์ขอมอบถวายวันนี้แด่พระองค์ ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ โดยการเชื่อฟังกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำทางในทุกการตัดสินใจ ทุกคำพูดและทุกความคิด ขอทรงจูงมือข้าพระองค์เดินในเส้นทางแห่งชีวิต เพื่อข้าพระองค์จะไม่หลงไปจากความจริงของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า วันนี้เป็นวันที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ ขอให้ข้าพระองค์เปรมปรี เบิกบาน และชื่นชมยินดีในตลอดวันนี้ ให้ข้าพระองค์ได้มองเห็นความงดงามในสิ่งเล็กน้อย ให้ข้าพระองค์สามารถเป็นช่องทางแห่งพระพรสู่ผู้คน ขอพระองค์ทรงเดินไปกับข้าพระองค์ในทุกที่ที่ข้าพระองค์ไป ให้การสถิตอยู่ของพระองค์เป็นความสงบในใจ เป็นกำลังและเป็นสติปัญญา ขอทรงนำข้าพระองค์ในการดำเนินชีวิตประจำวัน อวยพรข้าพระองค์ในการงานทุกอย่างที่มือของข้าพระองค์ได้กระทำ ข้าพระองค์ขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์ ให้การเริ่มต้นวันใหม่ของข้าพระองค์มีความหมายและสิ้นสุดวันด้วยการขอบพระคุณ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง